อยู่กับ GamerTV อีกครั้งหนึ่งวันนี้พวกเราจะมาเล่นวันนี้มีแขกรับเชิญนะไหนคนเรียกสิพูดนะ อ้าวพูดไป พูดเดี๋ยวนี้อ๋อม
ไม่
ไออ๋อมพูดดิ อ๋อม
ลงคลิปยัง
เริ่มมาเนี่ย
อ้าวถ่ายได้เหรอ
ถ่ายแล้วนี่ไง
ไม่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 
โอ้งั้นถ่ายคนเดียวก็ได้
เออถ่ายคนเดียว
<laughs> ได้ไงดีวะ วันนี้พามาเล่นเกม
Minecraft
บาคาบ้าแกสิใช่ไหมเขาเล่นโกแจ๊บไปว่า มา
ชีวิตรอด
ชีวิตรอบบ้านแกสิอ๋อม
อ๋อเฮ้ย
เคยเล่นใช่ปะ
ไม่เคย
มา
อะไร
วันนี้จะพามาเล่นเพลง
อ่ะเล่นเพลง
Cast Day
เดี๋ยวเล่นเพลงได้ไง
เล่นเพลงไง
อ๋อ มอยมอยมอย
มอยบ้านแกสีบา
ไม่มีใครว่าเหรอฟังเพลง
ดูแล้ว
ไม่เป็นจังหวะเลยอ่ะ
ไม่เป็นจังหวะ ไม่เป็นจังหวะเลยนะ วันนี้จะมาแข่งกับอ๋อมกันนะครับ
ไม่
มาแข่งอ๋อมอย่าไม่ต้อง
ไม่ทำไม่เป็น
นะ
ผมไม่เคยเล่น
แล้วทำไมตอนนั้นถึงเล่นอยู่เลย
เล่นที่ไหนอ่ะ เมื่อวาน
ผมเล่นครบเดือน นี่6 เดือนจังหวะให้เดือน
ไว้ส่งน้ำ
ดึงดำดำลงในน้ำดำลงในน้ำน้ำดำลงในน้ำดำลงในน้ำดำดำดำตูดมาดำเข้าไปไอ้อ๋อม
ลง เออเขาไม่รู้นะ
เขาดีแกเล่น
โอ้ยฉันร้องไห้ ไม่
แกต้องเล่น
ไม่
ยาลิง
โดนตบ เล่นไหมครับเถอะเล่นไหมครับ
ลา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 
ถ่ายคลิปอยู่ พอเหอะ
ยัง เดี๋ยวเขาเล่นเกมนี้ก่อนดีอ๋อม ถ้าแพ้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะเล่น
ก็บางทีแพ้แล้วไง
ไม่เกี่ยว อันนั้นใครแกล้งไม่รู้ เด็กหญิงอะไรไม่รู้แกล้ง
อีห่า น่ะเห็นไหมเห็นไหมได้แล้วอ่ะเล่นเลย
ไม่เกี่ยวจ้ะ
น่าเห็นไหมขี้โกงอ่ะ
เอาไม่ได้ มาวันนี้จะพาไป
เปลี่ยนเกม มา เห็นว่าคนอย่างเงี้ย
แคสไหมคะเป็นจะเล่นเสือถีกันต่อนะคะ วันนี้แคสนานๆเลยมีเวลาเยอะวันนี้หยุดเรียนนะคะ
ตอนนี้กี่โมงรู้มั้ง
ตอนนี้เหรอ18 นาฬิกา 6 โมง
6:07
ขอ
ขอเลือกว่าให้นิวตามมาไหน
ไฟ ยา
ขอเลือก
บาจะ
เข้ามาไหนอ่ะ
แกฉันไม่จะเข้ามั่ว
เออเข้าแบบนั้นดีแล้ว เบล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  ถ้าจะถ่ายคลิปก็ดีๆหน่อยก็ได้นะ
เอาก็ใครอะ
ไม่ใช่พูดอีหาอีหง
ใครทำฉันเหรอ ไม่ต้อง นั่งออกบ้า
ขอเล่นมั่งดิ
จะให้เล่นอะไร
ขอเล่น
เล่นอะไร
นี่
ไม่เอาไม่เอา
นี่
โนเว
นี่
เตรียมยาน เปลี่ยนชื่อก่อนนะ
สร้างคลิปใหม่
จะสร้างใหม่ทำไมนี่ก็อัดอยู่นะเนี่ย
อันนี้แบบไอ้นี่ถ้าเป็นเขาอะเล่นด้วยกันได้ไหม
เล่นด้วยกันได้สิ
อันเนี้ยนะ
นะคะ
มันเป็นแบบนะ
มันเป็นแบบไม่รู้
ดูหน้าตานะ
ไม่รู้ดิ
กวนนะ
กวน
กวนใช่ปะ
ฮะ
กวนใช่ปะ
กวน
ตอบนะ
กวนตาล <laughs> เอาปตาสาโหด บอกลูกโหดโหดหมาตาลาแก้ว
เฮ้ย ขอเล่นหน่อย นิวขอเล่นหน่อย
อะไรวะเนี่ย
อีนิวขอเล่นหน่อย
เดี๋ยวอ๋อกลับมาของ
เล่นหน่อย
จะเล่นทำไมแคสเกมอยู่ คันฟันวะ เอาแป๊บ มีเงินอยู่
เซิร์ฟมินิ
เรามีเงินอยู่ 190,000
เซิร์ฟมินิใช่ไหม
ไม่ใช่เอาชีวิตรอด
เซิร์ฟมินิใช่ปะล่ะ
ไม่ใช่หรอ
น่ะ ลุงเล่นหน่อย นิวขอเล่นหน่อย
เฮ้ยมันอะไรบ้า เรามีเงินอยู่ทั้งหมด192,000
ทำไมมันเหมือนของพี่เว็บเลย
ไม่เหมือนหรอก ตอนนี้เรามีเงินอยู่ปัจจุบันมีเงิน
มา ขอเล่นหน่อย
โอ้โหไม่อ่ะ
ไหนนะ
ปัจจุบันมีเงินอยู่
แอบแบบ
100,000
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเมื่อกี้พวกนิวตลอดเลย พวกนิวคนเดียวเลยเมื่อกี้
190,000 คนเดียวบ้านแกสิ
ไกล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 บอกแล้ว
ไอ้ไก่ไก่ไก่
มันปลอมตัว
แกละแกบักอาดะ นี่มัน skin ฉัน ฉันนี่แหละตัวจริง
ก็บอกว่า
ดีครับไม ค่ะ <laughs> บินปั๊บ ออมลงน้ำแอบใจเปล่า ฉันบินได้ ค้างว่ะ มาคนเข้าแค่นั้นอ่ะ
บอกว่าครูตัวจริง
มีคน อยาก เข้า มีคนอยากเข้าแคน
กี่โมงละ6 โมงเท่าไหร่
6 โมงอะไรล่ะเอา18 นาฬิกา
ก็6 โมง
หาที่ไปฮี เฮ้ย แก อีโป อีห่า โป โป โปโปเหรอโปเหรอ โปเหรอโปเหรอ I miss you mama coffee now
ไปใกล้มันทำไม
โอ้ฉันตายนะครับโอ้ยอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่เราใครตีเลยวะ โอ้ยเหี้ยตีวะ จะการใครวะ ใครล่องหน ใครล่องหนวะอยากรู้จริงๆเลย ว้าย หัวจะเพน จะเพน อ๋อจะเพนมาเร็ว
ใครล่องหน
ใครว่าแม่งล่องหนอยากให้รู้ด้วย รู้เมื่อไหร่แกตายหมดอ่ะ
กินแอปเปิ้ลดิ
กินไปแล้ว ดาบโมโหนะเว้ยออก
อยากเล่น
ตาถึง เดี๋ยว ลืมฉลองเลยจริง
กิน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 แอปเปิ้ลไม่
แกนะแก แกนะแก
ตายยัง
ยังไม่ตาย ชิวิงชิลิวิง ฉันจะลงโทษแกด้วยการฟ้าผ่า ฟ้าผ่าฟ้าผ่า เฮ้ยตายแล้วเว้ย อย่าเพิ่งทีพีมันตอนนี้สิ ไอ้ ใครวะ
ตาย
ไม่ทัน โอนิจิวะ โอจูบาริบิดาจันเต อะไรวะเนี่ย
เขียนอะไร
เขียนผิด เก็บโฮม
เขียนว่า
เขียน save home แล้วไปบ้านแคนเราหนีบ้านแคนเราใหญ่เปล่า อ๋อโอนิจิวะ
ไปไหนอะ
ไม่ แป๊บ ฉันเป็นอะไรนะ วันนี้วะ ช่วยอยู่บ้านนี้ไม่นานจังเลย
แม่ ถ้าแม่เองอะคงไม่ทำงานป่านนี้ได้เล่นด้วยกันแล้ว
มาแล้วจ้ะ ใครอะ
แม่เองอะ ถ้าแม่เองไม่ทำงานใช่ปะล่ะ
ใช่ไหม
ถ้าแม่เองไม่ทำงาน
อะไรอะ ใครเข้าคนเราอะอะไรวะพูดว่าอะไรวะ
ป่านนี้ก็ได้เล่นด้วยกัน
ช่างเหอะ อ๋อ อย่าคนออกนะเว้ยฉันอุตส่าห์ห้ามคนมาเยอะเลยนะ ดิ คนสำคัญในแคนมีเรา เองรู้เปล่าว่าเราแบบเป็นแฟนกับเองอะ
หืม
มันขอเราเว้ย อันนี้หัวหน้าแคนเป็นรอง แม้ตรงกันเลยชื่อคนสำคัญในแคนเห็นไหม
อัดคลิปไม่พูดอะไรเลยเหรอ
เฮ้ยลืม
พอแล้วปะอัดคลิปพอแล้ว
พอแล้วแหละแค่นี้ เจ็บแค่ งั้นสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และคอมเมนต์ใต้คลิปถ้ามีอะไรติดชมอย่าลืมคอมเมนต์นะถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกไปเลยงั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ